สวัสดีค่ะ เริ่มในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าห้าแปด นะคะ ก็มีสองตัวด้วยกันนะคะ ในเรื่องตัวที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ก็คือในตัวของชัยวัฒนานะคะ ชัยวัฒนาก็เป็น ธุรกิจที่ตอนนี้กำลังเปลี่ยนแนวแนวธุรกิจออกไปเป็นธุรกิจผลิตไฟฟ้านะคะ ก็หลังจากที่ได้พันธมิตรสองรายนะคะ ก็คือบริษัท Zero Waste กับ Lavi Engineering นะคะ ก็ทางก็เลยจะมีการเข้าไปทำในโครงการไฟฟ้านะคะ โดยที่เตรียม โครงการแรกเนี่ยก็เป็นโครงการขยะนะคะกำลังการผลิตประมาณ สิบ เมกะวัตต์นะคะ คาดว่าจะเริ่มเชิงพาณิชย์ได้ในปี หกสิบ นะคะ แล้วก็จะมีเป้าหมายร่วมกันอีกเป็น สี่สิบ เมกะวัตต์นะคะ มีการโอกาสที่จะพัฒนาเป็น แปดสิบ เมกะวัตต์ในอนาคตนะคะ สำหรับปี สองห้าห้าเจ็ด เนี่ยผลการดำเนินงานพลิกกลับมาเป็นกำไรนะคะ ใน แล้วก็ปี ห้าแปด ผู้บริหารตั้งเป้ายอดขายเนี่ยจะทะลุพันล้านบาทนะคะ ก็มองในเรื่องธุรกิจเดิมของเขาก็คือ ธุรกิจในกลุ่มยานยนต์นะคะ แม้ว่าในปี ห้าเจ็ด ที่ผ่านมาอุตสาหกรรมยานยนต์จะหดตัวลงนะคะ จากผลกระทบทางการเมืองกดดันทางเศรษฐกิจ แล้วก็หมดแรงในการกระตุ้นของนโยบาย รถยนต์คันแรกนะคะ ส่งให้ส่งผลให้ภาคการผลิตเนี่ยปี ห้าแปด ลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่ที่เพียง หนึ่งจุดแปดแปด ล้านคันนะคะ แต่ว่า เอ่อ ซี ดับเบิลยู ที เนี่ยก็มี ปัจจัยบวกหลายอย่างในอันที่หนึ่งนะคะ ก็คือได้งานใหม่จากค่าย Isuzu แล้วก็ Honda นะคะในช่วงครึ่งปีหลัง ช่วยผลักดันยอดขายในปีที่ผ่านมาให้ดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ อันที่สองก็คือปริมาณที่เพิ่มขึ้นเนี่ยผลักดันในอัตรากำไรขั้นต้นให้ดีขึ้นนะคะ มาเป็นสองหลักอีกครั้งหนึ่งนะคะ จาก แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าหก มาเป็น สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็มีการโอนกลับขาดทุนจากด้อยค่าเงินลงทุนใน Joint Service Limited นะ หลังจากที่ผู้ถือ หลังจากที่ผู้ซื้อเนี่ยได้ชำระล่วงเงินล่วงหน้ามาแล้วนะคะจำนวน สิบสองจุดแปดเจ็ด ล้านบาทนะคะ ดังนั้นในปี ห้าแปด เนี่ยผู้บริหารก็ตั้งเป้ายอดขายโต ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ ก็จะมีอย่างที่บอกก็คือมีจากเรื่องของตัว Isuzu กับตัว Honda เข้ามาเพิ่มนะคะ ราคาพื้นฐานเนี่ยเราเป็น range นะคะ เพราะว่ามีการในอนาคตจะมีเรื่องของธุรกิจไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็คืออยู่ที่ สามจุดเก้าหก ถึง หก บาทนะคะ โดยที่ใช้ใช้วิธี sum of the parts นะคะ คือธุรกิจยานยนต์อิง พี อี สิบสาม เท่า แล้วก็ธุรกิจไฟฟ้าโดยวิธี discount cash flow นะคะ ส่วนโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังมองเป็นธุรกิจที่การเข้าสู่ธุรกิจไฟฟ้านี่ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวบริษัทนะคะ ในส่วนที่สองของกลุ่มธนาคารนะคะ ก็คาดกำไร quarter หนึ่งเนี่ยจะเพิ่มขึ้น Q on Q นะคะ แต่ลดลง year on year นะคะ โดยที่คาดว่าจะมีกำไรอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด พันล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ลดลง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ โดยมองว่า สิบ ธนาคารที่ทางฝ่ายวิเคราะห์อยู่เนี่ยก็จะมีกำไรสุทธิรวมกัน สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท เนื่องจากปกติแล้วไตรมาสสี่จะเป็นไตรมาสที่มีค่าใช้จ่ายทางกลุ่มธนาคารสูงที่สุดนะคะ เนื่องจากหลายธนาคารมีการจ่ายโบนัสให้พนักงาน ทำให้ค่าใช้จ่ายพนักงานเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วย แต่มองว่าแม้ว่า quarter หนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนนี้จะลดลงไป แต่กำไรก็จะเพิ่มไม่มาก เนื่องจาก เค ที บี เนี่ยจะมีการจ่ายโบนัสให้พนักงานใน quarter หนึ่ง นอกจากนี้ก็ยังมีค่าใช้จ่ายพิเศษคือค่าชดเชยของ เอส ซี บี ในกรณีทุจริต ของสจลนะคะ นอกจากนี้ในตัว ที เอ็ม บี ใน quarter สี่ยังมีการกลับค่าใช้จ่ายภาษีเป็นรายได้ และจะกลับมาจ่ายภาษีใน quarter หนึ่งเป็นปกติ ซึ่งโดยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะทำให้ quarter หนึ่งเนี่ยกำไรออกมาดูยังไม่โตมากนักนะคะ สินเชื่อยังเติบโตค่อนข้างชะลอนะคะ แต่การรับโอนสินเชื่อของเบก็จะทำให้สินเชื่อของทั้งกลุ่มเติบโตได้นะคะ เรายังให้น้ำหนักมากกว่าปกตินะคะสำหรับตัวกลุ่มธนาคาร แล้วก็ยังคงเลือก top pick ก็คือตัว บี บี แอล นะคะ จากกลุ่มใหญ่จะมองว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่ จะได้ธนาคารใหญ่ที่ได้รับประโยชน์นะคะ จากการลงทุนขนาดใหญ่นะคะ ปิดประชุมค่ะ สวัสดีค่ะ